สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทุกคนวันอาทิตย์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ ยี่สิบห้า ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า สอง และ หนึ่ง เด่นรอบบ่าย สาม และ สอง รอบเช้ามา สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง นะคะทุกคนเด่นมา สอง เซตเด้งนะคะทุกคนค่ะ เข้าคู่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เข้าคู่ตัวไม่กลับเนาะค่ะทุกคน เออเข้าคู่ตัวไม่เด่น เข้าคู่ตัวกลับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เลขเด่นประจำวันวันนี้ สอง มา สอง เด้งนะคะ เจ็ด หลุด รอบบ่ายเลขเด่นประจำวันหลุด รอบบ่ายให้ สาม และ สอง มา สี่ หก เก้า ห้า สี่ รอบบ่ายก็หลุดหมดนะคะทุกคนมาแต่รอบเช้ามาเลขสองนะคะ ไปต่อลุ้นต่อวันที่ ยี่สิบหก ถ้าชอบใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีเหมือนเดิม ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบหก วันอาทิตย์จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่ สี่ และ สาม เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ สี่ เจ็ด สี่ หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ศูนย์ สี่ เก้า สาม ค่ะ สาม สี่ สาม เจ็ด สาม หก สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ศูนย์ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ เจ็ด และ หก ค่ะ เจ็ด นะคะ เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด แปด หก ค่ะทุกคน หก เจ็ด หก สี่ หก สาม หก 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 หนึ่ง หกห้านะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ สี่สามเจ็ดหก สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หกหกสี่ สามสี่สี่สาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามหกหกสาม เจ็ดกับหกรอบบ่าย เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก หกสี่สี่หก หกสามสามหก เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวัน ประจำวันอาทิตย์อยู่ที่หนึ่งกับหกนะคะ เบิ้ลประจำวันคือหนึ่งหนึ่งนะคะทุกคน เลขหนึ่งกับเลขหกนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกท่าน เด่นรอบเช้าอยู่ที่สี่และสาม เด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหก เป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่หกหกสี่ ติดคู่ตัวเด่นสี่หกหกสี่ สามค่ะ สามหนึ่งหนึ่งสาม สามหกหกสาม ติดคู่ตัวเด่นสามหกหกสาม เจ็ดกับหกรอบบ่ายและหนึ่งกับหกเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด ติดคู่ตัวเด่นเจ็ดหกหกเจ็ด หกค่ะ หกหนึ่งหนึ่งหกหกหก ติดเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน หกหนึ่งหนึ่งหก นะคะทุกท่านค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มีคู่ไหนที่ชอบบ้างไหมคะ ชอบ เอฟ ซี ก็สามารถตามได้นะคะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เช่นเคย สถิติมีเข้ามีหลุดค่ะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะ เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน ถ้าไม่ชอบสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะ ตามความชอบค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ